สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ เนี่ยทุกคนวันนี้เป็นวันหยุดนะคะ แล้วหนูอ่ะอยากมาเที่ยว เที่ยวกระทันหัน
เออ
เที่ยวแบบว่าภาคอีสานนี่แหละ แต่ว่าอยากได้วิวแบบอากาศดี
เรียกว่าปลายฝนต้นหนาวเออ
เออไปฝนต้นหนาวอยากได้ feel นั้นนะทุกคน ซึ่งเรามาจังหวัดขอนแก่นนะคะ
ใช่
ตรงนี้จะได้ก็คือต้องไปที่อำเภอ
ภูผา
ภูผาม่าน เราหาที่พักไม่ได้เลยหมูเด้หาที่พักมาสี่ชั่วโมงแล้วทุกคน สี่ชั่วโมงแล้วนะคะ กว่าจะได้ที่พักเดี๋ยว
เต็มหมด
ใช่เต็มหมดเลยนะคะ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าถ้าจะไปเที่ยวต้องจองล่วงหน้า
วางแผนเป็นอย่างดี
<laughs> โอเคค่ะ ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ยังโชคดีที่เรายังได้ที่พักห้องหนึ่งเนาะ
เออ
เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าที่พักของโมแอลกับโมเทวันนี้จะเป็นยังไงวิวดีไหมสมคำล่ำลือไหมทุกคนไปดูวิวกันค่ะว่าภูผาม่านเขาจะวิวดีขนาดไหน
เออ
โอเคค่ะทุกคนไปกันเลย
เออ เป็นไงครับ
ตอนนี้เราถึงแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรทุกคน
ภูน้อยแคมปิ้ง
ถึง ใช่ภูน้อยแคมปิ้งนะคะ มาถึงนี่แล้วเขาบอกว่าเขาจะมีคนมารับ
เออ
แสดงว่าต้องขึ้นไปอีก
เออ
คนมาดูวิว อันนี้คือวิวก่อนขึ้นนะ ยังไม่ถึงวิวที่เราขึ้นเลย
เออ ใช่ มีล่องแพด้วยนะหมวย
ใช่มีล่องแพด้วย ถ้าสมมติมาเป็นกลุ่มน่าจะแบบมันเลยแหละ
เออ
อืมแต่ไม่เป็นไรวันนี้เรามันสองคน
เออ
ไกลไหมคะ
อืม
เป็นเมนูอาหารนะคะ
โอ้
เกือบจม ตอนนี้เรากำลังทำอะไรคะ
กำลังไปพายเรือคายักครับ
เอ่อ พี่น้อง <gasps> ค่ะ
อืมโอ้ยดู
เป็นไงบ้างคะวันนี้
สุดยอดครับอุตส่าห์หล่อเมียมา
<laughs> เราเมียมาทำไม
หล่อเมียมาแบบหลอบสังหาร
นานๆทีก่อนจะได้มาเที่ยวนะทุกคน
เออ
คือแบบ
ทำแต่งาน
ใช่ดูดิ บรรยากาศ
สดชื่นชื่นใจอิ่มใจวะ
อืม อืม
ตอนนี้อิ่มใจแล้วไปอิ่มท้องดีกว่าไหม
ไปกินหมูกระทะ
แมน
ไปกินหมูกระทะ
ไป
ไปกันเลยค่ะ
อือเป็นไงครับ
มาเบิ่งบรรยากาศ
เป็นไงครับ
อ่าผัก ผักย่างหลายเลย
อืม อืม
<laughs> ใส่ผักก่อนเด้อค่ะ
อืม
ใส่เป็นโหลด วันนี้ล่ะ น้อง น้องอะไรนะ น้องภูผาม่าน
น้อง น้องผาม่านน้องผาน้องภูผา
เอ้ย ภูผา <laughs> เขินกำลังกล่องเขินแล้วล่ะสุด
เออสุดยอด
พี่น้องสะออนค่ะ
โอ้โห
คุณนะ ยังไง หนัก
เออมาลงไปมาลงไปเออ
น่ะใกล้ๆหมูกระทะคือเยียวยาทุกสิ่ง
อืม เพิ่นโอ้ดีดีดีในการครับ
น้ำจิ้ม ชิมดูเทให้หมดให้ด้วย
อืม ไปเบิดเบิด ลงไปครับ
บักยังหลาย
อืม อื้อฮือ
ไปจังไหน
สุดยอดครับ
หมูกระทะตอนสองทุ่มมันช่างดีเหลือเกิน
อืม
ห้อง ตอนหมูตอนแรก
อืม
ข้าวแลง อืม อร่อยนุ่ม
อืม
ไปทุกคนถึงเวลานอนแล้วนะคะ ปกติอยู่บ้านไม่นอนเร็วขนาดนี้นะ
ใช่ <chuckles>
<laughs> ตอนนี้ก็เป็นประมาณสามทุ่มนะคะเราก็จะนอนแหละ
เออ
เพราะว่าเงียบหมดแล้วนะคะเออ
ใช่มาพักผ่อนนะ
ใช่พักผ่อนเดี๋ยวมาดูบรรยากาศช่วงเช้านะคะ ว่าจะเป็นยังไง โอเคไหม
เออ
เออ ว่าจะบรรยากาศดีขนาดไหน โอเคค่ะทุกคนไว้เจอกันตอนเช้า ไป นอนแล้วนะ ไปไปที่
อืม อืม
<laughs>
แอมตื่น
อืม
อืม ตื่น มันสายแล้ว เจ็ดโมงจะแปดโมงแล้ว
สายแล้ว
อืม ไปไปเบิ่งบรรยากาศ
ป้า
อิหยัง อืมเป็นไงครับ บรรยากาศดีไหม
มา
ดีไหม
ดี
เออ โอเค ไปอาบน้ำ อาบน้ำครับ ไปเตะบอล
โอเค